พาชม น้ำท่วมครับ พี่น้อง จะไปปิดน้ำ ฝนตกตลอด อันนี้น้ำมันจะเริ่มเต็ม สระแล้ว ก็เลยต้องไปปิด ต้องไปเปิดวาล์ว เครื่องปั๊มน้ำ ให้มันทำงาน ไม่เช่นนั้น น้ำจะเต็มสระ แล้วก็จะเกิดปัญหา อ่องฝนครับ พี่น้อง น้ำดีจริงๆวันนี้ พายุเข้า นี่ครับ ถึงแล้ว ปั๊มน้ำ จะทำการ เอ่อเปิดปั๊มระบายน้ำเพราะว่าคืนนี้คงจะมีฝนมาอีก ครับ ก็ ทำอย่างว่า เย็นนี้ค่อยมาปิด ถ้ามันยังไม่มีฝนอีก ก็เปิดทิ้งไว้ ทั้งวันทั้งคืน โอเคนะครับ บรรยากาศเมฆฝน